สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ ล่าสุดนะครับ FIVB Volleyballworld ได้นำเสนอข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีนะครับ แล้วก็จะมีตอนหนึ่งที่ให้บุ๋มบิ๋มเนี่ยพูดถึงเซตเตอร์ของไทย เพราะว่าหลายๆลูกหลายๆจังหวะนะครับที่พรพรรณ เกิดปราชญ์เนี่ยเซตหลอกคู่ต่อสู้ทำให้เราตบโล่งๆนำมาซึ่งชัยชนะในการเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย VNL 2022 แล้วก็เข้ารอบ 2 วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ ว่าแต่ว่าบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีเนี่ยพูดถึงกัปตันพู่ว่าอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเองดีกว่าครับ Let's go.
หลอกหมอปั่น <laughs> ก็คือเหมือนเขาเรียกว่าไงหลอก หลอกหลอกหลอกทั้งคู่ต่อสู้แล้วก็หลอกทั้งทีมตัวเองแล้วก็หลอกหลอกทั้งคู่ต่อสู้แล้วก็หลอกทั้งทีมตัวเองแล้วก็